Welcome Rebel Podcast episode
12นะครับ
12วันนี้เราหนึ่ง
พี่เปิดไมค์ยังนะ พี่เปิดไมค์แล้วเนาะ
เราหนึ่งเราเปลี่ยนสถานที่
ใช่
เราอัปเกรดเราอัปเกรดจากชั้นล่าง
ขึ้นมาชั้นบน
ใช่เราเป็นจากคนชั้นล่าง อัปเกรดมาเป็นคนชั้นบน
ใช่
ใช่เขา
ยิ้มอะไรพี่
topic ของวันนี้ wearable fitness device technology tracker
ก็คือเจ้า device ต่างๆหรือเครื่องมือต่างๆที่เราสามารถใส่ไปได้จะเป็นข้อมือ หรือมือถือแอปต่างๆที่เอาไว้
อ่ะฮะ
track
และมีแหวนด้วย
โอเคใช่
วัดด้วย
มีแบบรัดหน้าอกมีสร้อยคออะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
สร้อย
มีรัดหน้าอก
รัดหน้าอกมี
ใช่
สร้อยคอไหมยังไม่มี
ยังไม่มี
นะฮะและถ้าเป็นอีลอนก็ใส่ชิปเข้าสมองไปเลย จริง
ไซเบอร์พัง
ใช่ เอาเป็น history นิดนึงแล้วกันว่ามันส่วนมากไอ้พวกเทคโนโลยีนี้มันมาจากโลก endurance นักกีฬา endurance
อย่างเช่น ไตรกีฬา
triathlon นะฮะ
มาราธอน
marathon
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำยังไม่ยังแค่สองกีฬานี้ก็
สองกีฬาใช่แล้วก็จักรยานใช่
cover แล้วแหละ จักรยานเออ
พวกเขาจะดู heart rate
ครับ
heart rate training สำหรับโซนของเขา
ใช่
เลยสมัยก่อนก็เป็นพวก Solar Polaris ที่นำอยู่แล้วเขาจะมีทั้งนาฬิกาและที่วัดที่หน้าอก
เออที่ใส่ไว้ตรงนี้คือ
ใช่ และก็มีอย่างเดียวก็วัด heart rate
ครับ
อาจจะมีใส่ข้อมูลนิดนึงว่าแบบอายุน้ำหนัก whatever นั้นหลายปีที่แล้วที่ใหญ่เคยใช้เมื่อ พี่ยังเรียนอยู่เลย10กว่าปีที่แล้วใหญ่เคยใช้โซล่า
พี่ใหญ่ใช้ Polaris แล้วตอนออกกำลังกายเหรอ ว้าว พี่เคยเห็นคนใช้แต่พี่เองยังไม่เคยใช้ที่แบบมีกึ๊บแล้วก็ connect กับนาฬิกา
Yeah ตอนใส่รู้สึก douchey มากเลย
ดูชี
แบบ เป็นช่วงที่คนใส่ไอ้ Vibram Five Fingers
คืออะไร
ไอ้รองเท้า Vibram ที่แบบเป็น shape เท้าใช่ป่ะ
อ๋อใช่อ่า ครับ
ไอ้พวกแบบนั้นเลยจะใส่ Vibram Five Fingers แล้วก็มีรัด Polaris นะแบบ
Polaris
douchebags มี <laughs> พอเทคโนโลยีเพิ่มมาอีกนิดนึง และบริษัทต่างๆก็เห็นว่าแบบ นี้คือ opportunity ที่จะขาย
Product ใหม่
product มากขึ้น
ให้มันสะดวกยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะ
เขาก็มา ใช่ คนอื่นก็เริ่มเข้ามา Garmin ก็มีช่วงหนึ่งมาแรง
ใช่
แล้วเจ๋งที่เขามี GPS เลย มันมากันมาจากโลก GPS แล้วมาผสมกับคนวิ่งหรือปั่นจักรยานสามารถ track
ใช่แล้วมันจะ connect กับแอปแล้วก็ได้
distance
result มาว่าเราวิ่งไป แบบ route ไหนระยะทางเท่าไหร่ heart rate เป็นยังไง
อืม ใช่ใหญ่ชอบ
ตอนนี้มี pace ด้วย
มีเพสใหญ่ชอบคนที่
ใช่
วิ่งในเมืองเขาแล้วมาวาดroute มาเป็นภาพอะไรต่างๆอ่ะเคยเห็นป่ะ
อ่า ยังไม่ได้เห็นแต่พอนึกภาพออกเหมือนเขาแบบนึก route แล้วอยากให้มันเป็นรูปอะไรก็จะวิ่งตามรูปนั้นใช่ไหม
ใช่มีแบบปิกาชูมีแบบมีขอแต่งงานมีแบบครีเอทีฟมากเลยอะเจ๋งดี
เออ สุดยอดสุดยอด
มาถึง เดี๋ยวนี้ว่า wearable technology มัน ใครๆก็ใส่แล้ว
อืม
ใช่ไหม
Apple Watch
ใครๆก็ใส่ Apple Watch ใครๆก็ใส่ ของ Samsung ของ Garmin มันกลายเป็นแบบ
เสี่ยวมี่มีไหมมีปะมีก็มีครับอืม
เสี่ยว มี หัวเว่ยก็มี
ครับ
ใครๆที่ทำเทคโนโลยี ประมาณเนี้ยก็มีด้วย
อืม
และ เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วนะ2 ถึง 3 ปีอะมีแต่คนด่าว่า แบบมันเปลืองตังค์เพราะมันไม่ accurate
อืม
แบบมัน off ค่อนข้างเยอะเลยว่าแบบ เฮ้ยไอติมกลับมาอีกแล้ว เราน่าจะถ่ายเวลา เดิมตลอดเลยใช่ไหม
ใช่เซเกอร์ไอติมก็คือตรงเวลานะอย่างเงี้ย
ใช่ไหมลุงลุงไอติม
แบบ
on time nice
ช่วงนี้มาต้องมาเวลานี้อะไรอย่างงี้
อาทิตย์นี้ก็ขอโทษนิดนึงว่ามีเสียงเข้ามีก่อสร้างนิดนึงก็มีไอติมนิดนึง
บ้านตรงข้ามเลยนะกำลังตอกเสาเข็ม นะฮะ
อืม so เออเลยแบบมีแต่คนด่าว่าแบบมันโคตรไม่ accurate เลยแบบมาใส่ทำไมมัน
เปลืองแล้วก็ไม่เป๊ะไม่ตรงด้วย
ใช่
อืม
เมื่อใหญ่ก็สงสัยว่าแบบเออจริงหรือไม่จริงเออเพราะเพิ่ง
มันจริงไหมอืม
มีคนที่รู้จักที่เป็น online trainer ที่บอกว่าแบบเออใช้เออซื้อเปลืองตังค์ใช้แบบไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามัน off แบบ by 40%ไอ้พวกเนี้ย
อืมอืม
แล้วกลับมาดู research ใหม่ทีนึงพี่ก็อ่านเมื่อเช้าว่ามันเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
ครับ
เลยจริงไหม
มัน off ไหม เราต้องดูว่าเขาเอาเทียบกับอะไร เท่าที่อ่านคือเขามีไอ้ gold standard อันนั้นก็คือวิธีที่แบบที่เขา
อืม
assume ว่า accurate สุด
อืม
เนาะนั่นคือวัดวิธีการวัดแบบ gold standard คือยังไงนะครับ
ของหัวใจเป็น ECG
ที่แบบแปะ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 อ่าฮะอืม
electrocardiography ใช่ที่แปะที่ถ้าเราอยู่ในโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
แล้วเราเขาก็มาแปะปุ๊บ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 แล้วก็วัดหัวใจนั้นอะ accurate สุด แล้วมาเปรียบเทียบพวกนาฬิกา
อืม ใช่กับนาฬิกาแบรนด์ต่างๆ หรือว่าแอปต่างๆที่มีoption แล้ววัด heart rate นะครับ แล้วก็ ก็ดูว่าในขณะที่ resting หรือว่านอนหลับหรือว่าพักเฉยๆ มีขณะที่ทำ activity ด้วยออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างนี้ ผลมันวัดออกมาแล้วอะ เทียบกับเจ้า gold standard จากไอ้ที่แปะแปะที่พี่พูดเมื่อกี้นะครับ มันมีความคลาดเคลื่อนหรือใกล้เคียงกันมากความคลาดเคลื่อนน้อย
มาก
แล้วก็ใกล้เคียงกันมากไหล
ใช่
ไม่ถึง1%
ใช่
อืม
ใช่ ไม่ถึง 1%
ศูนย์จุด something
something percent accuracy เกิน like accuracy อะ99 เกิน 99%
อืม ซึ่งก็ make sense นะเนาะมันอยู่ตรงข้อมือเราแบบ like เวลาเราจับเผาซึ่งก็แบบจับข้อมืออะไรอย่างงี้
อือฮึนี้สำหรับรุ่นล่าสุดนะ
ครับ
error rate สูงกว่านิดนึงเลยแบบแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าตอนเราใส่นาฬิกา มันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมา มันก็อาจจะไม่ได้วัดตรงกับเส้นเลือดเรา
อืม
พอดีขนาดนั้น แต่ว่า error rate มันก็ ค่อนข้างต่ำรู้สึกว่า error rate อยู่ประมาณ 5%แล้วพอมาดูภาพรวม
มันก็ใกล้เคียงนะ
ตอนวัดหัวใจ เราสามารถไว้ใจ ไอ้พวก wearable แม้แต่แบรนด์ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราชอบ แบรนด์ที่เข้ากับมือถือ Android ของเราได้ ก็มันแล้วไม่มันไม่ affect เลย หรือถ้าเราเป็นแบบทีม Apple อย่างเดียวก็ cool man go for Apple มันก็ เกือบเท่าๆกันอะ error rate มันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น
อืม
มี
ครับ
บางแบรนด์ที่แม่นกว่ารู้สึกว่า Fitbit แม่นแม่นกว่านิดนึง
Fitbit อืม
แต่ว่าแบบ
ก็ไม่ได้ต่างกันมากต้องพูดอย่างนี้
ไม่ได้ต่างกันพอที่จะแบบ
ไม่ได้เพี้ยนจนแบบหลุด off zone ไปเลยอะไรอย่างนี้ สมมุติเราอยากจะวิ่งในโซน2
อืม
ถามว่า2ยี่ห้อมัน error แบบ heart rate ต่างกันจนหลุดโซน2ไปโซนอื่นเลยไหมก็ไม่ขนาดนั้น
ครับ
ก็เลยเป็นตัวอย่าง
So เหมือนที่พี่พูดเลยว่าแบบพอมันพูดถึง heart rate step count
ใช่ step count แล้วก็ distance
distance และ sleep quality
ใช่
sleep tracking ไม่ใช่ sleep quality sleep tracking พูดอย่างนี้ดีกว่า ว่ามันค่อนข้างแม่น นาฬิกาหรือแหวนที่เราใส่ ดี
ใช่เชื่อถือได้
ใช่
ยึดเป็นหลักได้ต้องพูดอย่างนี้แบบไม่มั่วเกิน
ค่อนข้างแม่นเลยค่อนข้างแม่น
ครับ
พอมาพูดถึง energy expenditure
ใช่พลังงานที่เราใช้ไปต่อวันหรือว่ากิจกรรมที่เราทำ
ใช่
แบบสมมติเรายกเวทแล้วเราเช็คอย่างเงี้ย
เลยเราน่าจะเห็นเพื่อนเราอ่ะแล้วมีช่วงหนึ่งที่แบบคนบ้า
โพส
โพสต์ burn ของ workout ของวันนี้ แล้วก็แบบเหมือนแข่งกันเลยว่าแบบวันนี้
วันนี้ burn ได้กี่แคล
42 นาทีได้ 600 แคล วันนี้ได้แบบปั่นจักรยานมา 1 ชั่วโมง burn 1,000แคล
Something like that.
แล้วแบบพอใหญ่เห็นพวกเลขนี้แบบ
Yep.
ใหญ่ก็ทำหน้าเหมือนตะกี้เลยถอนหายใจแล้วแบบมันเป็นไปไม่ได้ที่ average ไทยส่วนมากเป็นแล้วไม่ได้ sexist นะ ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่โพสต์แบบนี้ที่ตัวเล็กๆอ่ะ50 55 โล สามารถ burn ใช้ 1,000 แคลอรี่ภายใน 1 ชั่วโมงได้ แปลว่าแบบ metabolism อยู่โคตร inefficient แบบ inefficient จนไม่ควรจะมีชีวิตแล้วอะ แบบ แค่หายใจอะแล้วถ้าไม่ยัดอาหารซัดซัดตลอดนะ ก็คง
Fail คือ
ระเหยไปเลยอะแบบมัน impossible
เพราะว่าสมมติ ผู้หญิง155 160ใช่ไหมน้ำหนักตัวประมาณ50ไม่เกิน50ใช่ไหมที่พี่ใหญ่ยกตัวอย่างเมื่อกี้อ่ะ
55 50 55โล
ไม่เกิน50 55เราก็ burn ไป1,000แคลภายใน30-40นาทีมันแบบเกือบจะ BMR ของเขาแล้ว
ใช่
ใช่ ถ้าสมมติ burn 1,000แคลแล้วก็ไปใช้ชีวิตอื่นต่อถ้าเป็น1,000แคลจริงๆอ่ะร่างกายน่าจะต้องแบบ เออ
So research ออกมาก็ชี้ไปทางว่าแบบเออพวก wearable ของเนี้ย พวกนาฬิกาพวกแหวนค่อนข้าง inaccurate
ในเรื่องของ
วัด
energy expenditure ใช่
วัดแคลอรี่ที่เราใช้
ใช่
เพราะอะไรโอเค ทุกอย่างที่เขาป้วนออกมามันเริ่มจากหัวใจของเรา
เขาดู heart rate เรา
heart rate พอเอา heart rate เขาก็มีอัลกอริทึมของเขาที่จะ estimate ว่า
มันใช้ไปประมาณกี่แคล
on average สำหรับเพศนี้น้ำหนักเท่านี้
น้ำหนักเท่านี้อายุเท่านี้ใช่ like
ประมาณ
the ข้อมูลที่เขาถามเราตอน set up อะเนาะเพศอายุน้ำหนัก
ใช่
แล้วก็ดู heart rate เรา
แล้วมันก็คำนวณแล้วก็เบลอออกมา แต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่สามารถออกกำลังกาย แล้วก็อยู่ใน heart rate ค่อนข้างสูง แต่ว่าไม่รู้สึกเหนื่อย ก็เป็นคนที่แบบ naturally แบบ heart rate สูงอยู่แล้ว ทนความรู้สึก 160 beats per minute ได้ แล้วก็แบบไปเรื่อยๆ นั้นคือโซน3ของ you อะแล้วทำได้อะมันก็จะออกมาเป็น high calorie use
อืม อืม
high calorie burn
เนาะเพราะเขาดู heartbeat ของเรา
เพราะมันต้องเอาแค่ ใช่
อืม
และเขาก็ต้อง guesstimate ด้วยว่าเดี๋ยวนี้นาฬิกาเราก็มีเลือกว่าแบบเป็น weight training เป็น indoor cycling outdoor cycling indoor rowing circuit training มันก็แบบเขาก็พยายามนะก็ดีแหละว่าเขาก็พยายาม guesstimate ว่าโอเคกิจกรรมนี้ heart rate นี้
ประมาณ
น้ำหนัก
กี่แคลอืม
เพศ whatever มาผสมกันก็น่าจะเลือกออกมา
อืม
และ ก็ตลกเพราะแบบลูกค้าบางคนก็จะตกใจว่าพอมาใส่เป็น
ก่อน
resistance training
อืมหรือ strength training หรือ weight training อะไรเงี้ย
strength training weight training อะ train ยกเวท
ทำไมแคลมันน้อยลง
เออแบบ เฮ้ยทำไมมัน burn แค่320แคลชั่วโมงเนี่ย แบบ หนึ่งการยกเวทเราสร้างกล้ามสร้างร่างกายนะครับ เราไม่ได้ burn เราไม่ได้ตั้งใจทำลายร่างกาย ตอนเราอยู่ในยิมนะ คนเรา efficient มากเลย เราสามารถ generate force หรือ output ค่อนข้างเยอะ efficiently เพื่อและใช้ efficiently ก็ใช้แคลอรี่น้อยๆด้วย ไม่นั้นเราไม่น่าจะรอด
ฮัท
ไม่น่าจะ evolve มาถึงวันนี้จุดนี้
อืม
as a race as a species
ถ้าทำให้เห็นภาพก็คือ ก็ยกเวทมันไม่ได้ทำให้หัวใจเต้นเร็วและต่อเนื่องเท่ากับ cardio อืม
ใช่แต่ว่าขนาด cardio แบบ เราจะ efficient ขึ้นกับ cardio ด้วย
ใช่เราจะฟิตขึ้น
เลย
อืม
พอพี่เพิ่งกลับมาว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
วิ่งว่ายระยะเดิมปะ
ใช่
เดิม
ว่ายระยะเดิมใช่
อ่าฮะ และ ถ้าเปรียบเทียบตัวเองว่าแบบวันแรกกับวัน
ปัจจุบันใช่ไหม
เมื่อวานว่ายน้ำนี่ ว่าวันซืนอ่าฮะ
ว่าวันจันทร์ใช่ ว่ายได้ เร็วขึ้นเหนื่อยน้อยลง
ใช่ เรา efficient ขึ้น
อืมนั่นคือ efficient ขึ้น
และใหญ่การันตีว่า
heart rate มันจะ
วันจันทร์อะ burn calorie น้อยกว่า วันแรกที่กลับมาว่ายน้ำ
วันแรก
ใช่ไหมการันตีเลย เพราะเรา efficient ขึ้นร่างกายเรา
adapt
เรียน adapt และเรียนรู้แล้วว่าเพื่อกิจกรรมนี้เราแค่ต้องใช้แคลอรี่เท่านี้ energy เท่านี้เพื่อจะ ส่งร่างกายไปผ่านน้ำ
อืม
ในน้ำ เลยทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ at the end of the day expenditure calculation ของ
ร่างกาย
นาฬิกาเนี้ย พี่อยากจะให้ลูกค้าใช้ไหม
ถ้าในฟังก์ชันนี้ในฟังก์ชันว่าดูว่าเราใช้ไปกี่แคลไม่ครับเพราะมัน ยากที่จะบอกมันไม่ accurate เพราะว่า มันแน่นอนมันไม่ accurate เพราะว่ามันยากที่จะบอกว่าเราเผาไปกี่แคลแล้วจริงๆมันมีหลาย factor มาก
อือฮึ
อายุน้ำหนักเพศก็มีส่วนก็จริงแต่แบบ มันยากมากที่จะบอกว่า squat 5 ทีใช้ไปกี่แคลอันเนี้ย มัน ก็เลย ไม่ต้องใช้ไม่ต้องดูว่าเผาไปกี่แคล
อือฮึ
ในกิจกรรมที่เราทำเพราะแบบ ถือว่าเป็น เหมือนแทนที่เราจะไปยึดติดกับว่า session นี้เราเผาไปกี่แคลเราแบบ shift focus ไปที่อย่างอื่นดีกว่า
อือฮึ
ไม่งั้นเราก็จะติดกับการที่แบบ วันนี้จะต้อง400แคล บางคนก็ พอมันไม่ถึง400แคลก็ต้องมานั่ง paranoid มาแบบหงุดหงิดตัวเองหรือบางทีก็ต้องแบบต้องลุกขึ้นไปเดินบนลู่ให้มันได้ครบตามเป้า อะไรอย่างนี้มันเป็นดาบสองคมแล้วกันครับมันเป็นข้อดีที่แบบโอเคเรามี goal ให้ทำมัน encourage activity เรามัน encourage ให้เราออกกำลังกายดูแลสุขภาพ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือแบบมันก็ทำให้เรา addict ว่าแบบ400วันนี้400ยังทำไมยังไม่400เหลืออีกนิดนึงเอาต่อแบบนั่งจะหมดวันละวันนี้300ทำไมมันไม่4วะเหนื่อยก็เหนื่อยต้องลุกไปอีกอะไรอย่างเงี้ยต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยเป็นดาบสองคม
อืม คำสำคัญสุดใหญ่ใหญ่คิดว่าก็คือดาบ สองคม
สองคม double edge sword
double edged sword unlike a lightsaber cuts anyway เพราะว่า ถ้าเรา track calorie ในแอป สมมติว่า ข้อดีของนาฬิกานิดนึงว่าแบบ integrate แอปอื่นๆต่างๆได้เลยยกตัวอย่าง ตอนใหญ่สมัยก่อนใช้ Garmin สามารถลิงก์กับMyFitnessPal ได้
มันจะบอกว่าวันนี้ใช้ไปเท่าไหร่ควรกินเพิ่มเข้าไปถูกไหม
ใช่
ใช่
เลย มันการ integrate แบบนั้นอะแล้วอย่างน้อยรู้ว่าสมัยก่อนตอนใหญ่แบบ พยายาม track calorie อยู่ track macros อยู่ มันแค่ชี้ไปทางว่าแบบเออวันนี้ใหญ่ควรจะกินเท่าไหร่ ต้องกินเท่าไหร่ หรือถ้าเป็นคนที่จะลดน้ำหนักก็มัน guesstimate
กินประมาณไหน
เพื่อจะแบบ
น้ำหนักลง
กินไม่เกินใช่ให้อยู่ใน calorie deficit แต่ว่าแบบ double edged sword หรือ อย่าโกหกตัวเองแบบอย่าหลอกตัวเองว่าแบบเออใน session นี้อ่ะ แบบ burn ไป 800 แคล สามารถไป Krispy Kreme แล้วก็ไปต่อ
กินเพิ่มได้
Cinnabon เพราะแบบไอ้ 800 แคลที่แบบเพิ่ง burn ไปอ่ะ
ใช่
nothing it's like แบบ
เพราะเวลาเราคิดคำนวณ
don't be that guy
เวลาเราคำนวณแคลอรี่ออกมาแล้วจริงๆอ่ะมันมี activity level ของเราแล้วไง
อืมเออแล้ว
เรา already at activity level ไปแล้ว
ใช่เลย budget calorie budget ของเราอะเราก็ assume ว่า
นั่น ได้มาแล้วใช่ไหม
active เท่านี้เท่านั้น หรือไม่ active เลยเลยแบบ
ใช่ แล้วการที่เราแบบไปเล่นเพื่อที่จะแบบไปกินเพิ่ม ก็
ก็
มันก็เหมือน extra จาก activity level ของเราไปอีก
มันอาจจะสร้างปัญหาที่ไม่ลดน้ำหนัก ไม่ลดไขมัน หรือแบบ จาก lean bulk แบบกินเกินสัก 10% 5% 15% มากลายเป็น
แล้วค่อยๆ
dirty bulk แบบ ระเบิดขึ้นมาเลย
พอวันนี้แบบ800แคล let's go pizza
อืมนึกภาพดิแบบจาก
KFC something
2,200 แคลมาเป็น 800 300 3,000 แคล
เป็น3,000
แบบ
for เด็กสำหรับสาวๆ150กว่าอะไรอย่างงี้
that's pretty dangerous.
แต่ทีนี้เขาก็อาจจะบอกเราได้ว่าอ้าวงั้นแอป track calorie ก็ไม่ accurate ใช่ไหม
อ่ามาอ่าใช่ใช่
จริงใช่เพราะแบบ
calories ก็ไม่ได้ accurate ขนาดนั้น
เพราะแบบ exactly food อะเราก็ไม่รู้ exactly number ถูกไหมแบบบางทีนี่ไงมีบาร์โค้ดของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
อือฮึ
เราก็ไม่รู้แบบ behind the scene ว่าใน โรงงานที่เขาผลิตหรือแบบ ผลไม้แต่ละผล
ใช่เขามี error rate acceptable error rate บวกลบ10กว่าเปอร์เซ็นต์ เลยสมมติว่าแบบไปอ่านป้ายแล้วแบบมันเขียนไว้220แคลสำหรับ
ก็
กล่องนี้ไม่ใช่ serving นี้นะ
บวกลบ 10%
ชอบหลอกว่าแบบ220 ต่อ serving
แต่ว่ากล่องนี้มี2 serving
ในกล่องนี้ มี4 serving แบบซัดไปหมดทั้งกล่องแล้วแบบโว้880แคล
serving
damn it แต่มันอร่อยก็โอเค whatever So มีคนมา argue ว่าแบบเออพวกที่เขียนว่า calorie มันก็ผิดอยู่ไป track calorie มันก็ผิด
มันก็ไม่เป๊ะ
ไม่เป๊ะ ไป track calorie output กับนาฬิกาต่างๆ มันก็ไม่เป๊ะ
ไม่เป๊ะเขาอาจจะบอกกับพี่ใหญ่ว่าก็ไม่มีอะไรเป๊ะเลยอะไรอย่างงี้
แล้วใช้ทำไมอ่ะแล้วแบบ
ส่วนถ้าเราไม่ใช้เลยอ่ะ เราก็ไม่สามารถเห็นภาพรวมได้ ถ้าเราไม่ track calorie เลย ถ้าเราไม่จดสิ่งที่เรากินเลย มันก็ feel แบบ เหมือนใช้บัตรเครดิตอ่ะ ถ้าในแอปมันไม่บอกว่าเรารูดอะไรไปบ้างสิ้นเดือนเราก็แบบ
ติ้ง
เชี่ยอะไรวะเนี่ย ทำไม
ใช่ใช่ไหม
อะไรอย่างนั้นเดียว
ใช่ เลยใหญ่ตั้งไว้มี SMS โผล่ขึ้นมาทุกครั้งที่บัตรโดน
แบบ เดือนนี้ทำอะไรวะอ๋อ
<laughs> เออ
Grab Coffee อะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นเออ คุ้มค่านั้นเลย ยังไงก็ต้องมีจุดเริ่มว่าเราพอเข้าใจว่าแบบ intake อยู่ประมาณเท่านี้ output อยู่ประมาณเท่านี้
ใช่ ประมาณเท่านี้
แล้วเราสามารถมา adjust มาปรับอะไรดีบ้างว่าแบบควรจะเพิ่ม activity ควรจะลดinput อาหารที่รับเข้ามา
ครับ
หรือเราควรจะเพิ่ม แคลอรี่ที่รับเข้ามาเพราะว่า output มันก็เพิ่มขึ้นมา
อืม
แล้วค่อยๆปรับมา คนที่บอกว่าเฮ้ยมันรู้สึกยุ่งยากเพื่อจะลดน้ำหนักแล้วแบบ ก็กลับมาถามคำถามว่าแบบ สำหรับคนที่อยากได้ six pack อยาก lean whatever แบบ อยากได้เท่าไหร่ เพราะว่าเพื่อจะ lean เพื่อจะมี six pack เพื่อจะมีร่อง 11 นั้นอะ you ต้องปรับชีวิต habit ความคิด mindset ค่อนข้างเยอะ และ you ยอมไหม อยากจะถามลูกค้าเลยว่าแบบhow
ใช่
bad do you want it
ใช่
because it gets pretty bad to get that lean ว่าแบบสำหรับใหญ่กับพีมคือ
Everyday life
everyday life ตัวเราใช้เราก็ยอมรับว่าแบบชีวิตปกติของเราคือไม่ปกติอ่ะ
ไม่ปกติสำหรับคนอื่น ใช่
It's okay แต่มันไม่ยากสำหรับเรา แต่ว่าสำหรับคนที่แบบ
<laughs> อาจจะยาก อาจจะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญ
โอ้ยมีลูกค้าคนหนึ่งแค่บอกว่าหยุดกินข้าวมันไก่ก็แบบโวยวายแล้วอ่ะ
มีอยู่แล้ว <laughs> ใช่ เย่
ใช่ไหม
<laughs> อืม
หรือแบบข้าวสวยไก่ก็โอเคแต่ไม่เอาข้าวมันทีก็
เหวี่ยงแล้วนะครับ ก็เป็น topic ของ nutrition แล้วกัน แต่อันนี้ก็ยังดึงกลับมาที่เจ้า wearable fitness tracker
โอเค so pros แล้วดูเหมือนเรา
ข้อดีก็มี
ด่าเราไม่ด่า
เราไม่ด่า เราบอกข้อดีไปตอนแรกว่าแบบ เอ้ยไอ้ heart rate มัน accurate นะ
เหมือนแม่นนะเว้ยมันแม่นกว่าที่เราคิด
heart rate sleep track step distance
ค่อนข้างแม่นค่อนข้างโอเค และเปรียบเทียบกับ แบบ gold standard มันก็ ค่อน
GPS ก็แม่นเนาะไม่ลงมั้ง <laughs> เราดู
โอเคพวก
สิ่งที่ควรระวังคือenergy expenditure
กามินก็โอเค pro เออใช่แค่ระวัง pros
โอเค ดูเหมือนบ้านตรงข้ามเราจะเริ่มก่อสร้างแล้ว แล้วก็เสียงค่อนข้างดังเลยเข้ามาเยอะเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวขอต่อ EP หน้าแล้วกันครับ